เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมากินบุฟเฟ่ที่บอกเลยว่าบรรยากาศดีสุดๆ จะอยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้เลยจ้ะแม่และอาหารแต่ละอย่างก็คือน่ากินทั้งนั้นน้ำลายจะแตกกินได้แบบไม่อั้นเป็นบุฟเฟ่ที่งานดีสุดๆ
และ
เอาง่ายๆว่าที่จะได้เห็นทั้งหมดในคลิปนี้นะฮะกินได้ทุกอย่าง
สุด
แต่ก็คือยังถ่ายมาไม่หมดนะบอกก่อนของเขาคือเยอะจัดนั่งกินได้ยาวๆ
อย่าง
3 ชั่วโมงคนละ 899 บวกๆราคานี้ก็คือรวมขนมหวานเครื่องดื่มอะไรทุกอย่างหมดแล้วคือเลิศมาก ที่นี่เขาจะชื่อว่าร้าน Anchor นะฮะจะอยู่ใกล้ BRT สะพานพระราม 9 เลยทุกคนเดินทางมาง่ายๆ เข้ามาในร้านก็คือบรรยากาศดีจริง
เข้า
เขาจะเป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ดที่ให้ feel แบบ fine dining chef's table แบบที่เราเดินตักเดินสั่งได้เองเลยทุกคน อันนี้คือดีงามมาก และลายอาหารก็คืออลังการสะอาดสะอ้านอันนี้ชอบ เมนูที่นี่เขาก็มีให้เลือกเยอะนะฮะจะมีทั้งอาหารไทย อาหารญี่ปุ่น อาหารอิตาเลียน เมนูฟิวชั่น ติ่มซำของทอดน้ำซุปสลัดบาร์ของหวานก็คือจัดเต็มมากค่ะซีฟู้ดเขาก็มีให้เราเลือกทั้งแบบ on ice หรือใครอยากจะเอาเป็นย่างกันหอมๆนึ่งกันร้อนๆแล้วแต่เราชอบเลยทุกอย่างก็คือพี่เชฟทำกันสดๆ
ก็ ทุก
ตรงนั้นเลยจ้ะแม่ที่ชอบอีกอย่างก็คือพี่เชฟเขาจะเสิร์ฟแบบเป็นคอนเซปต์
และ
seasonal rotation เขาจะเปลี่ยนเมนูใหม่ทุกๆ 3 เดือนอะไรแบบเนี้ยเวลาเราไปกินก็จะได้ลองของอะไรใหม่ๆเรื่อยๆ อันนี้คือดีที่เราตักมาบนโต๊ะนี้นะฮะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเองทุกคน
อย่าง
ก็คือกลัวกินกันไม่หมดแต่อยากลองหลายอย่างมาก และที่ต้องอวยยศเลยก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่เขาแม่เป็นตาแซบแท้เขาจะมีให้เลือกทั้งหมด 4 แบบนะฮะทั้งน้ำจิ้มพริกเขียวน้ำจิ้มพริกแดงน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่นมก็น้ำจิ้มพริกเกลือถ้าได้เอามาโดนกับซีฟู้ดสดๆแล้วก็คือฟินมากระหว่างที่นั่งกินอยู่นี่ก็ได้ดูพระอาทิตย์ตกวิวแม่น้ำเจ้าพระยามาช่วงเย็นๆแบบเราก็คือบรรยากาศโรแมนติกสุดๆต้องบอกก่อนนะฮะที่นี่เขาจะเปิดให้จองเป็นรอบๆทุกคนร้านเขาจะเปิดตั้งแต่4โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนเลยจะเปิดให้จองคิวทุกๆ
แล้ว ยิ่ง ระหว่าง แต่ ร้าน เขาจะ
ครึ่งชั่วโมงนะฮะแนะนำเลยใครที่หาที่กินข้าวบรรยากาศดีๆ
กิน
ซีฟู้ดแบบสดๆ จุกๆ คุ้มๆ ราคานี้ก็คือจึ้งมากบอกว่ามาช่วงเย็นๆ
จะ
แบบเราได้ดูวิวสวยๆ ถ่ายรูปกันช่ำเดินทางมาก็ง่ายๆนะฮะจะอยู่ใกล้
การ
BRT สะพานพระราม 9 อย่างที่บอกคือนั่ง
ก็
BRT มาลงสถานีพระราม 9 ได้เลยทุกคนใครเอารถยนต์ส่วนตัวมานะฮะที่นี่ก็คือที่จอดรถเพียบใครที่อยากจะตามมาลองนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดพิกัดไว้ให้ในคอมเมนต์วันนี้ผมมายั่วน้ำลายแค่นี้ละฮะบายบาย
หรือ ใคร